สวัสดีครับผม วาวครับ วันนี้ผมไปซื้อแหนมมา เขาเขาบอกว่ามีเจ้าเดียวครับ มีเจ้าเดียวในตลาด ผมเป็นพวกชอบลองของเลย
ขอดูหน่อยว่าน่ากินไหม
นี่ ข้าวข้าว
หางดุนครับ พริกจริงเปล่า
อืมครับ คำเดียวอร่อย
มีสองแบบนี้แล้วเนี่ยใช่ไหม
ใช่
อันนี้เป็นแบบไหน
ไส้กรอก เราจะมาชิมดูว่าจะอร่อยไหม อืม ไอ้เหี้ยอร่อยว่ะ
จริงเหรอ
มันมีวุ้นเส้นไงตอนแรกนึกว่าแบบอารมณ์ไส้กรอกเลย มันม้วนอ่ะ
อืม
เขาตากไปสังกะสีอ่ะ
อืม
สังกะสีเป็นสนิมอ่ะแล้วเอามาขายให้เราอ่ะ
แต่อันนี้มีวุ้นเส้นด้วย
อืมอันนี้อร่อย อันนี้ไม่ค่อยเค็ม คือถ้าหิวข้าวเมื่อกี้เนี่ยจบเลย
เปรี้ยวไหม
อืมมันพอดีเลย มันอร่อยว่ะ ในละหน้าเนี่ยอืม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  ผ่านอร่อยผมชื่อเลย ร้านเจ้นุช คือข้างนอกแม่งดูแบบธรรมดาดูแบบไม่มีอะไรเว้ย มันซ่อนความอร่อยข้างใน ไม่ได้อวย อร่อยผ่านเจ้นุชตลาดสด จะมีผึ้งบินวนแหนมตลอดเวลานะทุกคนต้องทำใจหน่อย นั่นแหละคือส่วนผสมชั้นดี ก็คือแมงวันนั่นเอง <laughs> ไม่ไม่เอาไม่เอา
เคล็ดเคล็ดลับความอร่อย
อืม แมงวันบินเหยียบ
เป็นไง
อร่อย
ให้กี่คำ
สิบสิบดาวเลย เต็มร้อยหรอก